โครงการจากดอยสู่ดอย คืนชีวิตใหม่ของผู้ติดฝิ่น ชาวบ้านบนพื้นที่สูงทางภาคเหนือของประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาและชนกลุ่มน้อยอยู่ร่วมกัน มีวิถีชีวิตในการทำไร่ ลักลอบปลูกฝิ่น และใช้ฝิ่นเพื่อการรักษาโรคทำให้การเสพฝิ่นยังคงดำรงในวิถีชีวิตของผู้คนเหล่านี้ อีกทั้งมีการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ฝิ่น จากการสูบไปเป็นการใช้เข็มฉีดยาเข้าเส้นเลือดในกลุ่มวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดการแพร่ระบาดในการติดเชื้อ HIV และ Hepatitis B and C มากขึ้น โดยเฉพาะ Hepatitis C ที่พบในผู้ใช้ฝิ่นแบบฉีดยาเข้าเส้นเลือด สูงสุดถึง80%ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพเป็นอย่างสูง ในขณะที่การเข้าถึงบริการสาธารณสุข เพื่อการดูแลและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดการติดเชื้อกลับทำได้ยาก เนื่องจากชุมชนตั้งอยู่ห่างไกลจากสถานพยาบาล กอบกับทัศนคติที่ไม่ยอมรับผู้ใช้ฝิ่นของสังคม ส่งผลให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีการตั้งบ้านเรือนอยู่ห่างไกลจากชุมชน ยิ่งทำให้ขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ และสาธารณสุขที่เพียงพอ และนอกจากปัญหาด้านสุขภาพแล้ว ผู้ป่วยกลุ่มนี้ยังมีปัญหาด้านเศรษฐกิจในครัวเรือน ไม่มีอาชีพที่มั่นคง ขาดรายได้ และมีค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการเสพฝิ่นอย่างต่อเนื่อง สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี กรมการแพทย์ ได้เกิดแนวคิดการบำบัดผู้ติดฝิ่นบนพื้นที่สูง โดยใช้หลักการลดอันตรายจากการใช้ยาเสพติด หรือ Harm Reduction ที่เน้นการเข้าใจและเข้าถึงผู้ป่วย สร้างการยอมรับในสังคม จึงจัดตั้งศูนย์ลดอันตรายจากการใช้ยาเสพติด Drop In Center ให้บริการเมทาโดนระยะยาว และบริการสุขภาพแบบองค์รวมในพื้นที่ เพื่อให้ชาวบ้านได้รับการบำบัดรักษาอย่างมีคุณภาพ มาตรฐาน ทั่วถึง เท่าเทียมและเสมอภาค เป็นการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดที่ต้องอาศัยความร่วมมือความเข้าใจ ระหว่างผู้ให้บริการ ผู้ป่วย ครอบครัวและชุมชน เป็นความร่วมมือที่จำเป็นต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วน ซึ่งประกอบไปด้วย เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ร่วมกันสร้างและพัฒนากระบวนการบำบัดฟื้นฟู ตามสภาพปัญหาของคนไข้ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมดูแลครอบคลุมทุกมิติ ทำให้ผู้ติดฝิ่นได้รับการดูแล สร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ติดฝิ่น ด้วยการใช้ยาเมทาโดนทดแทน เพื่อการรักษา ให้ความรู้เพื่อเปลี่ยนแปลงทัศนคติของชาวบ้าน ประคับประคองตนเองให้ปลอดภัยจากการใช้ยา สามารถลดและหยุดยาได้ พร้อมทั้งผู้ติดฝิ่นที่ผ่านการบำบัดเป็นแกนนำในการค้นหาผู้ป่วยเพื่อเข้าสู่ระบบการบำบัดอย่างต่อเนื่อง ประสานภาครัฐผ่อนปรนกฎระเบียบเกี่ยวกับการจ่ายยาเมทาโดนในปริมาณที่มากขึ้น ไม่ต้องเดินทางมารับยาบ่อยเกินไป ผลักดันยาเข้าสู่หลักประกันสุขภาพ และช่วยให้มี ID card ส่งผลให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้ง่าย มีสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต และได้รับสิทธิการดูแลรักษาสุขภาพอย่างเท่าเทียมตามหลักสิทธิมนุษยชน ฝ่ายความมั่นคงได้มีการปราบปรามและทำลายไร่ฝิ่น สภาวิจัยพื้นที่สูงได้เข้ามาร่วมในการให้คำแนะนำและสอนการปลูกพืชตามความถนัด ส่งเสริมการฝึกอาชีพอื่นๆ และช่วยเหลือด้านตลาด ให้ชาวบ้านมีรายได้ แก้ไขปัญหาความยากจน จึงทำให้การลักลอบปลูกและเสพฝิ่นลดลง จนสามารถเลิกยาได้ มีความเป็นอยู่ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการดำเนินโครงการจากดอยสู่ดอยคืนชีวิตใหม่ของผู้ติดฝิ่น เป็นระยะเวลาต่อเนื่องถึง 5 ปี และขยายการดำเนินงานครอบคลุมพื้นที่ทั้งสิ้น 14 แห่งพบว่า ผู้ที่เคยติดฝิ่นและครอบครัว ได้รับสิทธิการดูแลรักษาสุขภาพเท่าเทียม ตามหลักสิทธิมนุษยชน และส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของคนทุกเพศทุกวัย สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีอาชีพ มีรายได้เพียงพอในการดำรงชีวิต สร้างหลักประกันให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งผลให้คนในพื้นที่มีความพร้อมในการพัฒนาตนเอง สังคม และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป